สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องอมิตตาชาแนลคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กับมื้อวันที่ 23 นะคะ เมษายน 2564 นะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องอมิตตาชาแนลนะคะ มื้อวานนี้ฮานอยกับเขาเอ้ยฮานอยกับบ่ได้ตัดเนาะค่ะ 027 มันออก 02 อัน 203 เนาะค่ะ มันออก 0 ไอ้203 เนาะค่ะ ค่ะก็ลาวก็ออกอัน402นะคะก็เลขตัวเดียวกันนะคะ ในคลิปเดียวกันก็ให้มาให้ลุ้นทั้งลาวทั้งน้อยนะคะถ้าเพิ่นตัดเพิ่นก็น่าจะได้นะคะลาวนะคะ แต่แอดบ่ได้ตัดให้เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยมาในโอกาสนี้นะคะ บ่ได้ตัดแต่หวยมันก็เข้าอยู่นะคะถ้าตัดนะคะ มื้อนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฮานอยนะคะมื้อนี้บ่มีลาวนะคะ อันอย่าลืมตัวเก่าที่แอดลงนำเสนอไปนะคะเลขธูปยังบ่ทันออกนะคะ581นะคะ ตัดหน้าตัดหลังตัด2ตัว3ตัวนะคะ ลุ้นนะคะ ใส่พิจารณาญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะมื้อนี้ก็บ่มีเสียงดนตรีเนาะค่ะ ใส่เวลาสั้นๆเนาะค่ะ 4-5 นาทีนะคะ ค่ะ ก็จะมี 24 12 94 93 147 47 41นะคะ947นะคะ ตัดอย่าลืมตัดเด้อค่ะ ส่วนมากถ้าเฮาบ่ตัดมันจะออกปั๊บบ่ได้หวยนะ ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ก็ลง นำเสนอไป207เนาะค่ะ มันก็ใกล้ๆเคียงๆกันนั่นล่ะ <laughs> แอดบ่ได้ตัดมันหลายตัวแล้วนะคะก็ตัวใดเพิ่นมักถ้าเพิ่นเล่น3ตัวเพิ่นก็น่าจะตัดนะคะ ค่ะ แต่หวยลาวน่ะเข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ มันถ้าเฮาเล่น2ตัวมันก็จะเข้ามันก็จะเป็น02นะคะ แอดลงไป207เนาะค่ะ มันออก402ลาวนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็มีตัวเลข แค่นี้ล่ะมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ถ่ายคลิปก็มี8 581เนาะค่ะ ที่เลขธูปนะคะ581นะคะอย่าลืมเลขธูปที่มื้อวานนี้เนาะค่ะ เพราะว่า เลขที่แอดเอามานำเสนอ2 3 4มื้อผ่านมาหันมันออกนำก้นทุกมื้อเนาะค่ะ ออกย้อนหลังนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเข้าแต่ทุกมื้อแต่ว่าที่ลงไปนำกันแต่ละมื้อนั่นมันก็ออกไล่ๆๆกันมาคือแอดว่านั่นล่ะ ค่ะ มันจะออกย้อนหลังนะคะ เลขธูปมื้อนั้นก็094ไอ้064แล้วก็946เนาะค่ะ มันก็หมุนไปหมุนมา มันออกซ้ำออกซากอยู่หันเนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะ ให้ถูกหวยรวยล้านกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เนี่ย581นี่เป็นเลขธูปนะคะ ตัดเด้อค่ะตามเด้อค่ะมื้อนี้ถ้าเพิ่นมักนะคะ ส่วนมากเลขธูปจะออก ทั้งสามหางนะคะ ตัดหน้าตัดหลังออกไล่ๆมือกันเนาะค่ะ ที่แอดเอาลงนำเสนอนะคะ ที่ผ่านมาจะเป็นแนวนั้นนะคะ ค่ะก็ฝากไว้เนาะค่ะ ฝากไว้ให้ FC ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ แล้วก็174ค่ะ174แอดตัดให้แล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ ตอนต้นคลิปนะคะ ฝากให้ FC เอาไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ให้ได้โชคได้ลาภให้มันๆกันเด้อมื้อนี้ เนาะค่ะเนาะ มีเสียงหมาเห่าพร้อมเด้มื้อนี้บ่ได้มีเสียงเพลง <laughs> หมามันไล่กันค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม มันเป็น สภาพบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดก็บ่แม่นคนในเมืองคนบ้านนอกบ้านนาคือกันนั่นล่ะค่ะ สำหรับคนที่เพิ่น รู้จักพื้นเพบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้แอดบ่ได้เฮ็ดอันคลิปยาวเพราะว่าแอดบ่ค่อยสะดวกนะคะ เฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะค่ะ5 นาทีค่ะ พอดี FC เบิ่งแบบ ทันใจจักหน่อยเนาะค่ะด่วนๆจักหน่อยเนาะค่ะเวลาน้อยๆแต่มันบ่ได้เวลา ที่แอด ลงช่องไปปกติจะเป็น10 นาทีขึ้นไปเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็พิเศษพิเศษจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยล้านนะคะ กันทุกผู้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงแทงหวยให้ถืกเด้อมื้อแลงอย่าลืมตัดเด้อค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัด สามตัวนั่นตัดเอาเนาะค่ะเนาะตอนนี้แอดบ่ได้ตัดให้เด้นี่581นี่ตัดเอานะคะ ถ้าจะเล่นนะคะ อันนี้คือเลขธูปนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เลขธูปนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนมากจะ เข้านะคะ ตัดหน้าตัดหลังแต่ เฮาตัดได้สามคู่บางมือมันก็ออก สองมือพุ่นนะ มันบ่เข้ามือเดียวกันนะคะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนให้ถูกหวยกันเด้อมื้อแลงนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ